เอาละครับ สวัสดีโปเกมอน lover ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม little1monsters ครับ ก็วันนี้นะผมก็จะมาสอนวิธีการจับโปเกมอนแบบเท่ๆภายใน 6 วินาทีกันนะครับนะก็ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะว่ามันจับยังไงนะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับว่ามันจับยังไงนะ โอเค นะเริ่มมาสักตัวหนึ่งเอาแบบชัวร์ๆเลยทุกคนนะเพราะผมไม่อยากให้มันหลุดไง นะครับนะไอตัวนี้ CP 200นะครับ เดี๋ยวจำไว้นะครับ เดี๋ยวชึบ ชึบ ในลักษณะนี้นะทุกคนนะนี่ครับ จับได้แล้วครับ ง่ายมากๆครับนะขอขิงสักนิดนึงครับ ขอขิงสักหน่อยนะ98ครับ98ออกคลิปครับเพิ่งทำคลิปตีบอสไปนะครับนะเดี๋ยวติดตามคลิปตีบอสนะทุกคนนะ โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อดีและข้อเสียแล้วก็ ข้อห้ามทำกันก่อนนะครับนะส่วนข้อดีเนี่ยคือสามารถจับโปเกมอนได้ไวนั่นแหละครับนะข้อเสียก็คือเราไม่สามารถเช็ค IV แล้วก็สามารถลบ มอนตัวนั้นได้ทันทีนะครับนะ ก็อย่างเงี้ยคือ ถ้าสมมุติว่าพื้นที่มอนมันน้อยๆอย่างผมเนี่ย ก็ผม คือจับได้นิดนึงมันก็เต็มละอะไรประมาณนี้คือเราต้องมาเคลียร์ตลอดแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรครับเพราะว่าเราก็เคลียร์ได้นะครับเนี่ยเคลียร์ง่ายๆเลยทุกคนเนี่ยอย่างเงี้ย transfer เนี่ยอย่างนี้ก็ได้ครับจบนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นหรอกนะ ซึ่งอันนี้มันเป็น คล้ายๆกับบั๊กอะไรประมาณนั้นนะครับนะก็ ผมว่าเขาน่าจะรีบๆแก้บั๊กนะแต่ว่ามันก็เป็นมาปีหนึ่งแล้วทุกคนนะเขาอาจจะไม่แก้บั๊กก็ได้นะประมาณนั้นนะครับนะ เดี๋ยวผมจะลองสอนดูเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับโอเคเนี่ยครับ ลองใช้กับไอตัวที่ชื่อว่าโกไลนี่เลยนะครับนะโอเค เดี๋ยวเราใช้ Ultra Ball เลยนะครับแล้วเราก็ เอาราเบอรี่ไปกินเลยนะครับวิธีการใช้ trick นี้นะครับ สำหรับคนที่ถนัดมือขวานะครับใช้นิ้วโป้งที่เป็นมือซ้ายนะครับ ดันไอ้รูปเบอร์รี่นะครับไปทางขวานะครับ แล้วก็ต้องดันไว้อยู่นะครับ แล้วเราใช้นิ้วชี้นะครับควงบอลอย่างนี้นะครับอย่างนี้ แล้วเราห้ามปล่อยมือซ้ายนะ ปึ๊บ จึ๊บนี่แล้วก็กดออกอย่างนี้ นะครับ ถ้าใครดูไม่ทันนะเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกอันหนึ่งครับนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอ นี่ครับดูนะครับ แบบนี้ดันมาอย่างนี้ ดันมาในลักษณะนี้นะครับนะ ดูนี่ครับนี่ดัน มาแบบนี้ แล้วอย่าปล่อยนะก็ถ้าปล่อยจะเป็นลักษณะนี้นะครับดันไว้ ใช้ตรงนิ้วชี้นะครับ ควงบอลอย่างนี้ครับ คือเราอย่าโยนไปเลยนะครับคือเราต้องควงด้วยนะก็ถ้าโยนไปเลยเนี่ยมันจะไม่ได้นะครับนะ แบบนี้นะควงปุ๊บ นี่แล้วเราก็กดอีกครั้งหนึ่งปุ๊บอย่างนี้ลักษณะนี้ เรียบร้อยครับจับมอนได้ละ3ตัวครับนะก็ มันง่ายมากๆเอาหนีครับ มันไม่ขึ้นแสดงว่ามันหนีนะทุกคนนะซึ่ง ผมก็ไม่ได้กะจะจับมันนะนั่นนะครับนะ เนี่ยแล้วเราก็เข้ามาเช็คครับเนี่ยตัวนี้ไม่ดีลบเลยนะครับประมาณนี้ ลักษณะนี้นะครับนะก็ จริงอันนี้มันเป็นคล้ายๆกับ trick เลยนะครับนะก็ถ้าใครได้ไปเนี่ย ผมบอกเลยครับว่าเล่น Community Day ได้ง่ายขึ้นแน่นอนครับนะ นะครับนะ แล้วก็อีกหนึ่งข้อที่ทุกคนต้องระวังนะครับว่าอย่าไปใช้ trick นี้กับ raid บอสเด็ดขาดคือตีบอสแล้วก็ใช้ trick นี้ไม่ได้นะทุกคนเพราะว่า มันจะทำให้เราไม่สามารถจับบอสตัวนั้นได้คือก็ถ้ามันจับทีเดียวแล้วมันติดอันนั้นมันก็เรื่องนึงนะครับ แต่ผมขอเลยนะครับว่าอย่าใช้วิธีนี้กับบอสเด็ดขาดไม่งั้นคือคุณแปลว่าคุณไม่จับไอ้บอสตัวนั้นนั่นเองนะครับนะ นะครับถึงแม้จะเป็น shiny ที่จับทีเดียวติดอย่างนั้นอ่ะ มันก็ผมก็ไม่แนะนำให้เสี่ยงนะครับเพราะว่าเผื่อมันจะเป็นบั๊กแล้วคุณจะเสีย19 บาทนั้นไปฟรีๆหรือประมาณนั้นนะครับนะ นะครับนะ โอเคครับก็ถ้าสมมุติว่าใครดูไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ทำแบบคลิป slow motion ไว้ในท้ายคลิปนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ส่วนคนที่ถนัดมือซ้ายนะก็แค่เอาตรงนิ้วโป้งของมือขวาเนี่ยไปดันไว้ที่ลูกบอลแล้วก็ใช้ นิ้วชี้ของมือซ้ายเนี่ยควงเอานะครับก็แค่ทำตรงข้ามกันแค่นั้นนะครับนะโอเค ก็นะก็ คลิปนี้นะก็จะเป็นแบบคลิปแบบ ที่เป็นทริคนะครับนะก็ ถ้าใครได้ประโยชน์จากคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับโอเคครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปจนจบครับโอเคไปละสวัสดี